สวัสดีครับทุกท่านเจอผมแล้วนะครับชาย Brownie Estate นะครับคลิปนี้นี่ใครที่เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้าน หรือว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกโรงสีโกดังนะครับ อู่ซ่อมรถเนี่ยเรามีที่สวยๆมากๆ ที่โคราชเนี่ยมาฝากตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่โซนโคกสูงห่างจากตัวเมืองโคราชเนี่ยแค่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองแปลงนี้สวยจริงๆนะพื้นที่ทั้งหมด 11 ไร่ 2 งาน 51 ตารางวา จุดเด่นของที่แปลงนี้คือดีมาก เป็นที่ที่ใกล้กับตรงนี้ ตรงนี้คือวงแหวนโคกสูงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาจากทางมอเตอร์เวย์เนี่ยสามารถมาลงตรงวงแหวนโคกสูงได้เลย โซนนี้จะเป็นโซนที่เจริญมากนะครับ จากนี้เนี่ยไปแยกขนส่งจอหอเนี่ยแค่ประมาณ 6 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีโครงการหมู่บ้านเยอะมากเดอะการ์เด้นวิลล่าโฮมการ์เด้นวิวเนี่ยมีเป็น 10 โครงการนะครับ ตอนนี้เนี่ยใกล้กับขนส่งจอหอแค่ประมาณ 6 โลกว่าๆใกล้กับโรงเรียนบุญเหลือด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเส้นนี้เนี่ยมันเป็นเส้นที่ถนนประมาณ 6 เลนได้นะครับ แล้วมันวิ่งไปเจอกับที่โนนไทยนะครับอำเภอโนนไทยห่างจากนี่แค่ 10 นาทีเท่านั้นเอง 10 กิโลก็ถึงนะครับ ที่แปลงนี้อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นที่ทั้งหมด 11 ไร่ 2 งาน 51 ตารางวา แล้วเป็นที่ที่ถมแล้วทั้งหมดเลยนะครับ หน้ากว้าง จะอยู่ที่ประมาณ 76 เมตร หน้ากว้างกว้างมากนะครับ มีไฟฟ้าให้พร้อมเป็นไฟฟ้า 3 เฟสด้วย คือที่แปลงนี้นะ นอกจากที่หน้ากว้างนะ 76 เมตรนะครับ ยังติดถนนด้านข้างด้วย ด้านข้างเขาก็ติดถนนอีกประมาณ 80 กว่าเมตรเลย แล้วเจ้าของซื้อมาเนี่ยเขาก็เลยจับถมให้หมดแล้วครับ ถมให้สวย ถมสูงกว่าระดับถนนอีกด้วยนะ เฉพาะค่าถมเนี่ยเขาบอกว่าเกือบ 3 ล้านแล้วนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเขามีรั้วล้อมรอบขอบชิดไว้ให้หมดแล้ว ถมเต็มพื้นที่ ตรงปลายด้านนู้นเนี่ยเขาขุดบ่อไว้ให้ด้วยเผื่อไว้ใช้รดน้ำต้นไม้นะครับ ส่วนโซนด้านนี้นะครับจะเป็นโซนที่เป็นออฟฟิศนะเขาต่อรถพ่วงขายนะครับ เป็นธุรกิจรถพ่วงแล้วมีที่แถวนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเขาซื้อมาเขาก็อยากจะขายที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่แปลงนี้เนี่ยเจ้าของอยากขายเองนะดังนั้นเนี่ยเบอร์ด้านล่างนะครับจะผมใส่เป็นเบอร์เจ้าของนะครับ สามารถโทรคุยแล้วก็ต่อรองราคากับทางเจ้าของได้โดยตรงเลย ราคาดีมากนะครับ แถบนี้ที่เราเห็นขายมานะ ถ้าเกิดต้นๆห่างจากนี้เนี่ยไร่ละ7 ล้าน 8 ล้านแล้วยังไม่ได้ถมด้วยนะ ต้องถมอีกเยอะ แล้วก็แถบนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็7 ล้าน 8 ล้านหมดนะครับ แต่ว่าที่แปลงนี้เขาขายแค่ทั้งหมด 11 ไร่ 2 งาน 51 ตารางวานะครับ มีน้ำมีไฟพร้อม ถมแล้วด้วยนะครับ หน้ากว้างติดถนนขนาดนี้นะครับ เจ้าของขายไร่ละ5 ล้าน 5เท่านั้นเองอ่ะถือว่าราคาดีมากติดถนน2ด้านใครทำโครงการนี้สบายเลยครับ แบบเป็นที่มาม่ามากน้ำมีไฟพร้อมไม่ต้องลากอะไรมาเพิ่มเลยถมแล้วอีกด้วยนะครับ เจ้าของขายแค่ไร่ละ5 ล้าน 5นะครับ ใครสนใจเนี่ยก็โทรหาตรงกับเจ้าของที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมโค้ชชายครับ